เนาะนะครับเพิ่งได้นะครับเพิ่งได้ป้ายทะเบียนมาใหม่เนาะนะครับใครที่รออยู่เนาะนะครับกดไลค์กดแชร์ก่อนเนาะนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับ <coughs> นะครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับกดไลค์แชร์ก่อนเนาะ กดแชร์ก่อนนะครับใครที่เข้า สวัสดีจ้านะครับอ่านะครับเดี๋ยววันนี้นะครับจะมาบอกเนาะใครที่กดแชร์นะครับผมจึงจะให้ดูเนาะวันนี้คือได้ป้ายทะเบียนรถมาใหม่นะครับนะครับตรงกับเลขที่ผมฝันก่อนหน้านั้นเลยนะครับเดี๋ยวผมจะบอกความฝันให้ฟังเนาะกดแชร์ก่อนจ้านะครับใครที่เข้ามาแล้วเนาะถ้านะครับกดแชร์สาธารณะนะครับบอกบุญต่อนะครับกดหน้าไลค์นะครับกดหน้าแชร์แล้วก็กดติดตามที่เพจอรุณทรแฟมิลี่ขายทุกอย่างเนาะนะครับใครที่ติดตามอยู่นะครับวันนี้ผมจะมาให้โชคเนาะแล้วก็บอกบุญต่อด้วยครับคือผมต้องบอกก่อนว่านี่อันนี้คือป้ายทะเบียนนะครับมาใหม่นะนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะนะครับอันนี้อยู่นี้นะครับเป็นป้ายทะเบียนรถนะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้น อาจารย์ต้นฝันนะกรณีที่เรียกว่าเราฝันว่าได้อุ้มศพแล้วน้ำเหลืองเต็มมือเนี้ยฝันดีไหม ถ้าฝันว่าได้นะครับถ้าฝันวันพระแล้วได้อุ้มศพนะครับอุ้มคุณยายนะครับในความฝันผมฝันว่าได้อุ้มคุณยายแล้วนะครับน้ำเหลืองเต็มมือเลยอันนี้เป็นความจริงครับผมฝันนะตัวผมฝันนะฝันว่าได้อุ้มยายแล้วอายุคุณยายตรงกับทะเบียนเลขตัวนี้เลยนะครับนะครับกดแชร์ก่อนเนาะนะครับตอนนี้ยังไม่ให้ดูครับนะครับขอคนแชร์นะครับบอกบุญขอคนดู หนึ่งพัน นะครับใครเพิ่งเข้ามาใหม่ครับว่าใครเคยฝันแบบนี้ฝันแบบนี้คืออะไรถ้าฝันว่าได้อุ้มคุณยายนะครับแต่คุณยายยังไม่เสียนะ คุณยายยังไม่เสียนะครับชื่อคุณยายทองเป็นแม่ของแม่ของอาจารย์ต้นอีกทีนึงผมฝันว่าได้อุ้มนะครับอุ้มคุณยายแล้วก็น้ำเหลืองในความฝันนี่ท่านเสียครับนะครับอ่า ฮัลโหล
ไปโอบอก
ใช่ปลาไลฟ์สดอยู่
อ๋อยังไม่กลับมาออกกำลังกายใช่ไหมเนี่ยจะกลับมาก็ออกกำลังกาย
อืมอืมอ่า โอเคโอเค
คืออะไรจะได้รอ
ก็สองทุ่ม
อ่ะโอเคจ้ะ
อ่ะ กดแล้วแชร์จ้านะครับใครเข้ามาแล้วเนาะ มีเสียงค่ะเสียงชัดค่ะ ใครที่ขึ้นเข้ามาเป็นครั้งแรกครับนะครับอาจารย์คะวันพระหนูก็ฝันว่าตัวเอง เปื้อนอุจจาระเต็มเลยค่ะเหม็นมากค่ะนะครับเสียงชัดค่ะใครเพิ่งเข้ามาใหม่บ้างครับนะครับกดแชร์ก่อนเนาะภาพชัดไหมผมว่าภาพชัดนะภาพชัดเสียงชัดนะครับภาพชัดเสียงชัดใครเพิ่งเข้ามาใหม่ครับกดแชร์ก่อนเนาะนะครับวันนี้นะครับสำหรับนะครับผมจะให้ดูเลยนะครับ ผมจะให้ดูก่อนเนาะ บางคนเพิ่งเข้ามานะครับ อ่านะครับกดแชร์ก่อนนะครับเดี๋ยวต้องบอกก่อนนะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวนะนะครับเป็นความเชื่อส่วนตัวแล้วก็หลายๆคนที่เข้ามาแล้วนะครับวันนี้นะครับผมต้องขออนุญาตก็คือบอกบุญต่อเนาะนะครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับกดไลค์แชร์ด้วย นี่ครับผมให้ดูก่อนเลยนะครับงวดที่แล้วใครติดตามผมเนี่ยจะรู้เลยว่าผมให้ดูก่อนเลยนะครับบางคนเพิ่งเข้ามานะนะครับอันนี้จะติดตามคนไหนแชร์ประสบการณ์คนที่ดูอยู่ตอนนี้สองร้อยคนนะครับกดแชร์ให้ผมด้วยกดแชร์สามแชร์เปิดหน้าสาธารณะบอกบุญต่อเนาะนะครับถ้าเรามีโชคร่วมกันถือว่าเรามีบุญร่วมกันเนาะวันนี้ผมก็จะบอกว่าอันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวแล้วก็ผมก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับสวัสดีค่ะใครเพิ่งเข้ามาใหม่บ้างนะครับบางคนอาจจะเอาป้ายเนี่ยใหม่นี้ไปเสี่ยงโชคลาววันพรุ่งนี้ก็ได้นะครับผมก็ไม่รู้นะนะครับใครที่รออยู่นะใครรอพิมพ์คำว่ารอเลยนะครับใครรอนะครับใครรอพิมพ์คำว่ารอเลยนะครับนะครับใครรอนะครับใครรอพิมพ์คำว่ารอนะครับผมได้ป้ายทะเบียนมาใหม่นะนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่านะครับกดแชร์ด้วยจ้านะครับยังไม่ถึงห้าครับ ผมไม่ดูแล้วนะนะครับกดแชร์ก่อนเนาะนะครับแล้วผมไปขอเลของค์แม่เก
ใหญ่ทุกคนแล้วถ้ามันมานะครับโชคใหญ่ทุกคนเนี่ยผมก็จะดีใจมากๆเลยนะครับงวดก่อนนะครับ งวดก่อน งวดก่อนได้ตัวนี้ครับ งวดก่อนได้ตัวนี้นะครับใครเพิ่งเข้ามาใหม่ครับกดแชร์ก่อนเนาะห้าแชร์แล้วค่ะนะครับใครเพิ่งเข้ามาใหม่ครับนะครับใครเพิ่งเข้ามาใหม่กดแชร์ก่อนจ้า อ่ะผมถามจริง ถ้าฝันนะครับถ้าฝันว่าได้อุ้มศพนะครับ อุ้ม อุ้มยายเนาะได้ฝันในความฝันว่าได้อุ้มยายแล้วน้ำเหลืองนะครับแล้วงวดที่แล้วนะครับ เจ็ดสาม ผมได้ร้อยห้าสิบกว่าใบ ผมได้เจ็ดสามงวดที่แล้ว ร้อยห้าสิบกว่าใบแล้วงวดนี้ขอให้ความฝันผมเป็นจริงนะครับได้ผมได้ล๊อตเตอรี่เจ็ดสามห้าร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบแปดใบ นะครับแล้วก็งวดนี้ขอให้เลขนี้ให้โชคทุกๆคนนะครับใครเพิ่งเข้ามาใหม่ครับกดแชร์ก่อนเนาะ นะครับ อะไรนะ จะพูดให้ฟังนะ ถือว่านะครับคนที่ดูผมตอนนี้มีบุญร่วมกันกันแค่นี้ ขอให้คนดูที่ดูอยู่ตอนนี้มีบุญร่วมกันอยู่แค่นี้นะครับ ผมให้ดูเลยนะครับ นะครับ ผมจะพูดให้ฟังครับผมฝันว่าคุณยายนะครับท่านเสียอายุท่านได้หนึ่งร้อยเอ็ดปีตรงกันเลยหนึ่งหนึ่งศูนย์ หนึ่งร้อยเอ็ดปีนะครับก็กลัวว่ามันจะมาหนึ่งศูนย์แล้วมีคนฝันว่านะครับได้มาหาอาจารย์ต้นผมเกิดวันที่สิบหนึ่งศูนย์นะครับนะครับหนึ่งศูนย์นะครับ นะครับหนึ่งศูนย์แล้วก็นะครับนะครับแล้วก็เลขที่ผมชอบคือมันตรงกับเลขเสี่ยงซิมซีผมคือหนึ่งเก้า หนึ่งเก้ากับเก้าเจ็ดเนี่ย นะครับผมบอกก่อนนะว่าผมจะลบโพสต์นี้ทิ้งนะครับนะครับแล้วก็ขอให้ลูกศิษย์ผมกัลยาณมิตรขอบารมีแม่เสกาให้โชคงวดนี้ทุกๆท่านนะครับนะครับเก้าเจ็ดนะครับใครไม่ชอบเก้าเจ็ดนะครับก็ไม่ต้องเอาแต่ผมชอบนะครับแล้วก็ผมบอกเลยว่านะครับผมให้นะครับ อ่ะถือว่าผมให้ก่อนนะ ถือว่าผมให้นะครับถือว่าผมให้เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งใครที่ดูผมผมกลัวว่ามันจะมาจังหวัดร้อยเอ็ดหนึ่งหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งศูนย์เคยออกหนึ่งหนึ่งศูนย์เคยออกแล้วก็ระวังครับศูนย์เก้าหนึ่งนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนนะนะครับที่อย่างนี้คนเข้ามาดูเยอะเลยนะครับแล้วอย่างครับป้ายทะเบียนตัวนี้คือมันตรงกับเลขเพิ่งได้มาวันนี้นะครับ เพิ่งได้มาวันนี้ขออนุญาตลบออกก่อนนะ ผมให้ดูแล้วนะครับถือว่าผมให้ดูแล้วนะนะครับใครที่ดูแล้วนะครับขอให้โชคดีนะครับแล้วก็ผมบอกเลยว่านะครับผมไม่มีอะไรผมมีแต่ความจริงใจให้จำไว้นะครับผมขอให้ทุกๆท่านที่ดูผมอยู่ตอนนี้ขอให้มั่งมีเงินทองคิดสิ่งใดขอบารมีองค์แม่สาริกายุดำนะครับเมื่อกี้นะครับผมถ่ายให้องค์แม่สาริกายุดำทะเบียนตัวนี้คืออะไรครับหนึ่งหนึ่งศูนย์ หนึ่งร้อยเอ็ดนะครับตรงกับอายุยายยายอายุหนึ่งนะครับหนึ่งร้อยหนึ่งปีนะครับแต่ในความฝันเนี่ย นะครับผมได้อุ้มนะได้อุ้มแล้วก็เลือด เลือดน้ำหนองเนี่ยไหลเต็มมือผมเลยนะครับแล้วก็เกตเก้านะครับนะครับเกตเก้า ไม่ดูเลย นี่ครับผมตัดให้แล้วนะ นะครับผมตัดให้นะครับ ผมตัดให้นะครับ อ่านะครับผมตัดให้แล้วก็อย่างที่ผมบอกนะว่าคนใหม่หน่อยครับคนใหม่ที่เข้ามาดูครั้ง นะครับ ใครติดตามผมครั้งแรกกดติดตามนะครับใครไม่เชื่อก็ช่างแต่ถ้าใครที่เชื่อนะขอบารมีแม่นะครับ ให้โชว์คือตัวนี้นะครับ นะครับผมให้ดูเลย นะครับ อ่ะ โอเคเนาะ ขอให้โชคดีทุกๆคนแล้วก็อย่างที่ผมพูดเนาะว่าอันนี้นะครับเป็นความเชื่อส่วนตัวเนาะ